แต่ก่อนอื่นเนี่ยขออีกสักนิดนึงนะครับโครงการนี้นะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าหลายท่านเนี่ยสอบถามเข้ามากันเยอะมากนะครับว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะร่วมโครงการนี้ได้นะครับไม่ยากเลยนะครับโครงการนี้ก็คือโครงการสวยแล้วก็หล่อก่อนแล้วก็จ่ายทีหลังนั่นเองนะครับหมายถึงว่าเราเอาผลิตภัณฑ์ไปใช้ก่อนนะครับแล้วก็จ่ายเงินทีหลังอ่าเป็นไงครับแฟร์ไหมครับใจป้ำไหมเพราะว่าให้ผลิตภัณฑ์ไปใช้ก่อนเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมเนี่ยมาจ่ายทีหลังนะครับแค่นะครับคุณผู้ชมมีบัตร credit card ครับของธนาคารอะไรก็ได้นะครับสามารถโทรเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์ call center ของเรานะครับบอก กับเจ้าที่ว่าจะใช้สิทธิ์นะครับเข้าร่วมโครงการสวยหล่อก่อนแล้วจ่ายทีหลังนะเห็นไหมล่ะฮะ เเขามีเครดิตให้นะครับสี่สิบห้าวันห้าสิบวันนะครับทีนี้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจับจ่ายใช้สอยได้จากได้ตามความพอใจเลยนะครับปัญหามากปัญหาน้อยสามารถเลือกได้เลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะคุณผู้ชม จ่ายทีหลังแล้วนะครับก็ยังสามารถแบ่งจ่ายครับโอ้เป็นยังไงฮะแบ่งจ่ายนี้แบ่งจ่ายเป็นงวดงวดนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่งวดนะครับหกงวดสิบงวดอ่าสนใจขึ้นมาเลยใช่ไหมครับเพราะว่าโครงการนี้เขาเรียกว่าโครงการสวยหล่อก่อนแล้วผ่อนจ่ายทีหลังครับไม่ยากเหมือนกันนะครับอยู่ที่ไหนของเมืองไทยก็ได้นะครับแล้วก็เป็นสมาชิกบาร์โคนี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีบัตร credit card นะครับโทรเข้ามาเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้านะครับเจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยพร้อมให้คำแนะนำแล้วก็พร้อมให้คำปรึกษาแล้วก็พร้อมที่จะทำให้คุณสวยคุณหล่อนะครับโดยที่ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานใหญ่ของเราเลยนะครับทีนี้คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องสวยจะต้องหล่อกันแน่นอนนะครับทุกพื้นที่ทุกเขตกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะเป็นยังไงครับข่าวคราวที่ผมนำมาบอกในวันนี้นะครับจุใจกันหรือยังครับ ยังไม่จุใจใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมอัปเดตข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับหลายท่านเนี่ย ติดตามรายการของเรานะครับไม่ทันนะครับช่วงนี้ยิ่งฝนตกนะครับกลับบ้านโอ้โหรถก็ติดมากนะครับกลับไปดูรายการรายการเราจบแล้วนะครับสามารถติดตามของรายการของเรานะครับย้อนหลังได้นะครับติดตามได้ทาง เว็บไซต์ครับคุณผู้ชมถ้ายังจำไม่ได้นะครับจดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีขึ้นให้นะครับตรงหน้าจอนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท barcony hiso ดอท คอม นะครับเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บาร์โคนี่นะครับอยากรู้อะไรเกี่ยวกับบาร์โคนี่นะครับสามารถเข้าไปคลิกหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์เว็บไซต์นี้เลยนะครับเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์กลางนะครับของบริษัทบาร์โคนี่เลยนะครับที่นี่เนี่ยจะมีในส่วนของจิวเวลรี่สวยๆนะครับเสื้อผ้านะครับเสื้อโปโลเสื้อแจ็คเก็ตนะครับกระเป๋านะครับโดยเฉพาะกระเป๋าหนังโควีนะครับอยากรู้ว่ามีสีอะไรบ้างนะครับสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้จากเว็บไซต์เลยและที่สำคัญที่สุดนะครับสามารถที่จะดูโฆษณาของเรานะครับทั้งสามเรื่องสามตอนได้จากเว็บไซต์นี้เช่นเดียวกันนะครับและที่มากไปกว่านั้นนะครับติดตามรายการของเราย้อนหลังได้จากเว็บไซต์เว็บไซต์นี้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท barcony hiso ดอท คอม ครับแน่ ก็ฝากข่าวไว้นะครับสำหรับเว็บไซต์ของเรานะครับเท่านั้นยังไม่พอครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับ คุณผู้ชมบอกว่าเมื่อวานนี้เราก็บอกไปแล้วนะครับอยากได้ตัวนี้ครับตัวเซรั่มทองคำนะครับอยากได้ฟรีนะครับเดี๋ยวเนี่ยเราจะเปิดให้จองแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเซรั่มของเราเนี่ยใกล้คลอดแล้วนะครับเราจะเปิดให้จองแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราให้สิทธิ์คุณผู้ชมเอาไปใช้ฟรีๆกันก่อนนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับแค่คุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางบริษัทบาร์โคนี่ของเรานะครับทางรายการของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีคำถามมาถามครับอยากได้เซรั่มทองคำไปใช้กันฟรีๆนะครับตัวนี้เลยนะครับ อ่ะ ตัว Miracle Go Caviar Wish Pearl Serum นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับมีส่วนผสมของนะครับ อะมิโนโปรตีนของไข่มุกนะครับบวกกับตัวทองคำบริสุทธิ์นะครับร่วมกับตัวไข่ปลาคาเวียร์นะครับเป็นสามสูตรนะครับเพื่อทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยคืนความอ่อนเยาว์นะครับคืนความกระจ่างใสแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนเรียบแล้วก็สวยเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนั่นเองนะครับนี่คือตัวเซรั่มทองคำนะครับท่านไหนอยากได้ฟรีนะครับไม่ยากเลยนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับที่หมายเลข สี่ สี่ หก เก้า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับพิมพ์คำว่า บี เอส ก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตามด้วยข้อความนะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่าหลายท่านเนี่ยประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับขอเป็นข้อความให้กำลังใจแล้วกันนะครับสำหรับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับเป็นข้อความที่ให้กำลังใจแล้วก็สนับส่งเสริมนะครับให้ให้คนที่ประสบอุทกภัยเนี่ยมีกำลังใจขึ้นมานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทายนะครับให้คุณผู้ชมทายขึ้นมาว่า ถ้าตัวเซรั่มทองคำของเราเปิดจำหน่ายเนี่ยเปิดให้จองเนี่ย คุณผู้ชมจะจองได้ในราคาเท่าไหร่นะครับไม่ยากเลยนะครับใบให้นิดนึงนะครับจะลงท้ายด้วยเก้าเก้าอ่ะเลขเก้านะครับเลขสวยนะครับเลขมงคลคุณผู้ชมทายเข้ามาเลยนะครับส่งมากมีโอกาสมากนะครับส่งมาที่หมายเลขนะครับสี่ หก เก้า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่งนะครับส่งมากมีโอกาสมากนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากได้ฟรีนะครับอันนี้แจกฟรีกันไปเลยนะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องจำหน่ายนะครับนี่ให้ฟรีกันเลยนะฮะอ่ะทีนี้จุใจกันหรือยังครับถ้ายังไม่จุใจนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาพบกับช่วงของ Talk and Tip แต่ว่าก่อนจะจากเบรกนี้ไปนะครับทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับตอนต้นรายการนะครับเกริ่นไว้แล้วนะฮะว่าสำหรับเซตประจำเดือนของเรานะครับตอนนี้เนี่ยหลายท่านบอกว่าออกบ้านไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ออกไปทำงานหลายวันแล้วอยากใช้ผลิตภัณฑ์บาร์โคนี่จังและที่สำคัญนะครับบาร์โคนี่จะช่วยอะไรได้ไหมตอนนี้เนี่ยแบบว่าธุรกิจก็ไม่ปิดร้านมาหลายวันแล้วนะอยากใช้บาร์โคนี่จังนะครับและอยากให้บาร์โคนี่เนี่ย จัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษขึ้นมานะครับช่วยในเรื่องของช่วงนี้เนี่ยที่ธุรกิจอาจจะไม่ค่อยแบบราบรื่นรายได้อาจจะไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้ เราจัดให้เลยนะครับเซตประจำเดือนของเรานะครับเซตนี้เลยครับนี่เดี๋ยวกล้องจับมาเลยนะครับเซตประจำเดือนตุลาคมของเรานะครับเซตนี้นะครับปกติเนี่ยเราจำหน่ายในราคา เก้ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับวันนี้นะครับ คุณผู้ชมเนี่ยที่สั่งซื้อเซตนี้นะครับแต่เรามีกฎนิดนึงนะครับสิบสายแรกที่โทรเข้ามานะครับ ผมแถมกระเป๋าให้เลยครับนี่ครับกระเป๋า two-tone นะครับสวยหรูครับใบนี้เลยนะครับ ซื้อเซตนี้ครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแถมกระเป๋าม่วงครีม two-tone สวยหรูเลยนะครับหนึ่งใบนะครับมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับเฉพาะสิบสายแรกที่โทรเข้ามานะครับตอนนี้เลยนะครับคุณผู้ชมต้องรีบโทรแล้วนะครับเพราะว่ากระเป๋าเรามีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับโทรเลยนะครับศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้าครับนี่นะครับสิบสายแรกนะครับอย่าลืมนะครับ อ่ะ เป็นไงครับวันนี้ใจปั้มไหมฮะให้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเบรกหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ใช้จริงเห็นผลจริงออกมายืนยันออกมาการันตีออกมายอมรับว่าบาโคนี่เนี่ยของเขาดีจริงๆนะครับกับช่วงของ Talk and Tip by ซูซานกับ barcony ของเขาดีจริงๆครับ
สุดยอดแห่งนวัตกรรมความงามผสมผสานไข่มุกแท้จากประเทศออสเตรเลีย barcony แก้ไขปัญหาได้เพียง เจ็ด วัน เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เรื่องจริงที่พิสูจน์แล้ว ทั้งสิวฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยหมองคล้ำรูขุมขนกว้างบนใบหน้า พิชิตทุกปัญหาได้เพียง เจ็ด วัน กับ หกสิบ ยังแจ๋วคุณเจนจิรา ย้อนสู่วัยสาวได้เพียง เจ็ด วัน คุณแนนพิชิตสิวได้อย่างหมดจดจนหน้าสวยใสเด้งขึ้นมาภายใน เจ็ด วัน คุณอุ้มรั้วของชาติเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ดูดีขึ้นไม่น่าเชื่อได้เพียง เจ็ด วัน คุณรัฐอายุมากกว่า สี่สิบ ปี ผิวหน้าสวยใสเด้งภายใน เจ็ด วัน และรูปร่างที่เปลี่ยนไปภายใน สาม เดือนครึ่งเท่านั้น คุณหญิงคุณแม่หลังคลอดแก้ไขปัญหาฝ้ากระได้เพียง เจ็ด วัน และน้ำหนักลดลงถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมภายใน สอง เดือนเท่านั้น คุณเอ็มขจัดปัญหาสิวริ้วรอยจุดด่างดำได้เพียง เจ็ด วัน คุณชิพวรรณกระชากวัยสาวสวยใสเด้งทันใจได้เพียง เจ็ด วัน คุณกบเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ได้อย่างไม่น่าเชื่อได้เพียง เจ็ด วัน คุณจุธารัตน์สู้ฟ้าท้าความสวยใสไร้สิวและริ้วรอยภายใน เจ็ด วัน barcony เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ การันตีผล ดีจริงพิสูจน์ได้กับเซ็ตสวยครบสูตร สาม ขั้นตอน กับการดูแลผิวให้เด้งขาวใสภายใน เจ็ด วัน กับขั้นตอนที่ หนึ่ง เจลล้างหน้าไข่มุกผสมมะเขือเทศ จากประเทศออสเตรเลีย ทำความสะอาดได้หมดจด พร้อมปรับผิวหน้าให้สมดุล ไม่แห้งและไม่มัน รวมไปถึงเพิ่มความชุ่มชื้น ให้ผิวขาวนวลเนียนกระจ่างใส เพียงครั้งแรกที่สัมผัส ขั้นตอนที่ สอง ครีมบำรุงผิวหน้าเด้ง ใช้ได้ตั้งตอนเช้าและก่อนนอน แก้ไขดูแล บำรุง ฟื้นฟูในเวลาเดียวกัน ทั้งปัญหาสิว ฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอยหมองคล้ำ รวมถึงรูขุมขนกว้าง เห็นผลภายใน เจ็ด วัน ด้วยประสิทธิภาพของไข่มุกแท้จากประเทศออสเตรเลีย ขั้นตอนสุดท้ายปกป้องแสงแดดทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี กับซูเปอร์ซันครีมกันแดด หกสิบ เท่า ที่สามารถควบคุมความมันได้ทั้งวัน และซึมสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ใบหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะให้เกิดความรำคาญ และไม่เกิดปัญหาหน้ามันหรืออาจเกิดสิวได้ สุดยอดความท้าทายกับศาสตร์แห่งความงามเพื่อท้าทายกาลเวลา เพียง เจ็ด วันกับการการันตีของผู้ใช้จริงเห็นผลจริงทั่วประเทศ ปกติ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท พิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมเป็นสมาชิกบาโคนี่ฟรีตลอดชีพ เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เรื่องจริงที่พิสูจน์แล้ว ดีจริง พิสูจน์ได้ โทร ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า การันตี
หาสโนไวท์อยู่หรือเปล่า พี่เนี่ยแหละสโนไวท์ดูชุดนี่สิ ของจริง ไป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 จริงๆนะ พี่คือสโนไวท์
ตัวปลอมชัวร์ดูดิฝ้าแดดเพียบเลย
ป้าเพียตาเพียบ
สโนไวท์เป็นฝ้า
ช่วยลดปัญหาฝ้าแดดผิวหน้าหมองคล้ำ จุดด่างดำให้ดูจางลงอย่างเป็นธรรมชาติ ต้อง Barcony Mo and Frecker Day and Night Cream ศาสตร์แห่งความงามเพื่อท้าทายกาลเวลากับ Barcony ดีจริงพิสูจน์ได้
ศูนย์สอง สี่ศูนย์หนึ่ง เก้าห้าเก้าเก้า
โทรมาเลยนะคะ
อ่ะ โทรซะ
บาร์โคนี่ของเขาดีจริงๆ
บาโคนี่ไฮโซ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอสวัสดีนะคะ เป็นรอบที่สองนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะซูซานไปอัปเดตมา
อืมอัปเดตอะไรครับ
อ่าก็เลยมามา late มาสายหน่อยนึง
อ๋ออัปเดตความสวยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อ่า
เพราะว่านะคะไม่ใช่อัปเดตความสวยหรอก อัปเดตความสวยนี่อัพทุกวันนะคะ แล้วก็ต้องมาอัพกับท่านผู้ชมทุก ๆ ครั้งที่เวลานี้
อ่า
แต่ว่าที่ไปอัปเดตมาเนี่ยนะคะไปอัปเดตเกี่ยวกับในเรื่องของเออผู้ที่ประสบอุทกภัย
ครับ